สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ พ้อกับบ่าวแจ็คอีกแล้วครับ บ่าวแจ็คพาแซ่บนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดยโสธรเหมือนเดิมครับ กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง โอ้ อาจจะย้อนแสงแหน่นะครับเนาะ มันแดดมันฮ้อนอยู่มื้อนี้นะครับ ก็อยู่นาแถวนาบ่าวแจ็คคือเก่า มื้อนี้ครับ มีโอกาสมานั่งกินอยู่บ้านลุง โอ้ มืดเลยพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งครับ ทีมงานเฮ็ดหยังกันมื้อนี้ วันนี้เรามีเมนู นี่ครับพี่น้อง ยังบ่ได้หั่นครับนี่ ปลาคอใหญ่ตัวมื้อเช้านะครับ ปลาคอใหญ่ตัวมื้อเช้าที่ลงคลิปไปละ ประมาณ 2 โลกว่าครับ มื้อนี้จะทำเมนูลวกจิ้มครับพี่น้อง ลวกจิ้มปลาคอใหญ่ครับ กำลังเตรียมเครื่องน้ำซุปอยู่ เดี๋ยวเบิ่งทีมงานเขา ทีมงานเขากำลังเฮ็ดหยัง คุณครับ สวัสดีครับบ่าวแซม ครับ ทีมงานนี่เป็นคนมีค่าเด้พี่น้องนะครับ เราเป็นคนมีค่านะครับ <laughs> กำลังค้นค่าพี่น้องครับ กำลังให้น้องชายค้นค่าอยู่นะครับ ทางพุ่นกำลังเตรียมข้างน้ำสิลวกหัวปลาก่อนเพื่อจะไปทำน้ำซุปนะครับ เดี๋ยวจั่งใดที่ติดตามไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งอีกครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอทีมงานเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับพี่น้องครับ ติดตามต่อไปครับ ครับ หลังจากที่เราต้มน้ำซุปแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังแล่ปลาครับนี่พี่น้องนะครับ เราสิแล่เอาเฉพาะเนื้อออกมานี่ครับ ส่วนกระดูกกับหัวเราจะเฮ็ดเป็นน้ำซุปนะครับ นี่คือตอนแล่แล้ว หลังจากที่เราแล่แล้วพี่น้อง เราก็จะใส่โซดาลงไปนะครับ ใส่โซดาลงไปนะพี่น้อง ใส่โซดาเพื่อให้มันกรอบครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาก่อนนะ เซียนครับเซียน เปิดดูนะครับ เราก็จะเอาโซดาครับแช่ลงไปเลยนะครับ แช่ลงไปให้เนื้อปลามันแข็งโตพี่น้องนะครับ กะสิคล้ายๆกันกับการเฮ็ดลวกจิ้มปลาชะโดครับ แต่ว่าบ่าวแจ็คเคยลงคลิปไปแล้วลวกจิ้มปลาชะโด แต่เที่ยวนี้เป็นปลาคอใหญ่พี่น้อง ครั้งแรกครับสิเฮ็ดลวกจิ้มปลาช่อนใหญ่ เป็นจั่งใดเดี๋ยวติดตามครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ ผมหลังจากที่หั่นแล้วครับ หั่นแล้วเฮาก็แช่น้ำส้มสายชูแล้วก็ไปล้างออกนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับนี่ คือเฮาล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว คือบ่ให้มีคาวครับนี่ น้ำซุปครับ หัวใหญ่ หัวต้มแล้วก็กระดูกต้มน้ำซุปครับนี่ ใส่ไม่ได้พี่น้อง มีใส่พร้อม ใส่บักใหญ่พี่น้องนี่ ปลาคอตัวนี้นี่ 2 โล 2 ครับ สั่งแล้วมื้อเช้านะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาทีมงานมากินครับ กับแจ่วครับนี่ แจ่วบ้านๆครับพี่น้องนี่ แจ่วพริกน้ำปลาของบ้านๆนี่นะครับพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับ ติดตามครับผม น้องมา เคยกินแต่ลวกจิ้มว่าลวกจิ้มปลาชะโดครับมื้อนี้มาลองกินลวกจิ้มปลาคอเบิ่งนะครับเดี๋ยวเร่งแก๊สเลยครับ ไปกันครับพี่น้อง นี่ครับ หัวมันใส่พุงครับพร้อมด้วยกับแก้วห่อนี่นี่ครับ ต้องให้สุกที่พี่น้องแนะนำนะครับเด้อ เห็นไหมครับเนื้อมันจะแข็งเลยครับนี่ถ้าเขาแช่น้ำโซดาแล้วแช่โซดาปั๊บมันจะแข็งมันจะเป็นก้อนคล้ายๆกับเนื้อปลาชะโดนะครับ
ยังทำอะไร แมวหิวบ่
แต่สีดีก็ต้องมีใบโหระพามาแกะให้พี่น้องนี่ใส่ไว้ครับ มากินกับทีมงานที่เก่าครับมื้อนี้กับบรรยากาศทุ่งนาครับ อาจจะย้อนแสงนะครับพอดีตากล้องมาย้อนแสงครับมาพี่น้องคำแรก แหกมานะครับเพื่อพี่น้องนะครับมา
บอกเขาไปจมรถพอดี
เดี๋ยวอู้เนื้อแข็งกูดูพี่น้อง
ตากล้องมันฟื้นมั้ง
ฮะ
ตากล้องผมจะฟื้น
เนื้อนุ่ม แข็งดีครับ
โอ้ยมันย้อนแสง
ตากล้องผมห้องกระปืนด้วยกันพี่น้อง
เมื่อคืนตี 3
ขึ้นหนักขึ้นไปคนเบิ่งไฟมาโอ้พี่น้องครับขอได้ครับเนี่ย ลองเลยพี่น้องเนี่ย แซ่บๆนะครับ
ไอ้พวกเคยตื่น7 โมง 8 โมงจักเที่ย
พี่ผมรู้ว่าพนอนดาวเดียวแล้วว่ะไอ้กินอยู่นี่ว่า
โอ้โห
โอ้มันย้อนแสงน่ะ
เนี่ยเดียว
เออ ไป
เฮ้ย
ป้าตัวตื่นดาวเดียวเชื่อว่าตีสี่
โอ้ยฝั่งนี้ชัดอยู่
7 โมง 8 โมง
สุดยอดเลยพี่น้อง
ก็ตี
เนี่ย
สี่จะมาใหญ่ก็สี่
เนี่ย
ดอกใหญ่ครับ
ไปโต
พี่เป็นตะเสียบแล้วเงื้อมันน่ะผากย่อยเล่นนะ
สุดยอดครับพี่น้อง
ต้มไข่ก็ ต้มไข่เป็ดนี่เหนียวใส่ข้าวหวาน
เมนูแนะนำครับ บ่าวจับเลย ลวกจิ้มปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง ถ้าได้มาลองเห็ดครับสูตรนี้ครับบ่ผิดหวังครับ
แต่ว่า
ครับผม
มันใส่กระเป๋าได้
กับบรรยากาศทงไฮทงนาครับพี่น้อง
ไปใช้นี่เปรี้ยวหรอก
นะครับเนาะ
ฮะ
แล้วกับทีมงานเก่าเนี่ยครับ
เออบอกว่าก็ลูกเคยนะ
ทีมงานเก่าเนี่ยนะครับ
ไอ้เหี้ยเลยดิ
ทีมงานหากินหาอย่างนะครับ เดี๋ยวก็มีโอกาสจะกลับไปสาเซิงช่องครับพี่น้องช่วงมีโอกาสก็
ทีมงานคุณภาพต่ำ
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากขึ้นก่อนพี่น้อง นะครับ
ทีมงานเสือลูกติด
จังใดก็ ฝากติดตามครับทั้งแฟนเพจ Facebook และก็ช่อง YouTube ครับบ่าวแจ็คพาแซ่บ Channel คือเก่าครับพี่น้อง โอกาสหน้าครับ มีเมนูอย่างเด็ดๆเดี๋ยวบ่าวแจ็คเคนกินครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ